กันนะครับ ราศีกันนะครับ ราศีกันนะครับ ราศีกันอยู่ช่องนี้นะครับ ราศีกันอยู่ตรงนี้นะครับ ประจำเดือนนะครับ ประจำเดือนมกราคมนะครับ2566นะครับนะสไตล์การทำนายของผมนะครับ นะของผมนี่คือ take เดียวผ่านนะครับผมอัดวิดีโอนี่คือ take เดียวผ่านนะครับ ไม่มีการมา พิถีพิถันหรือว่ามัน จัดฉากอะไรให้มันวุ่นวายนะครับนะ คำทำนายของผมอาจจะไม่ smooth นะครับอาจจะไม่ฟังอาจจะไม่ลื่นหูนะครับ เพราะว่า ของผมนี่คือคำทำนายคือมันออกมาจาก inner นะครับนะจากประสบการณ์การศึกษาการทำนายดวงผมดูดวงของผมเนี่ยตลอด 35-36 ปีนะครับนะครับผมนี่ take เดียวผ่านนะครับ ไม่มีการมา อัดซ้ำอัดซ้ำอัดซ้อนนะครับลบแล้วลบอีกอัดแล้วไม่มีนะครับนะคือผมนี่อัดทีเดียวผ่านเลยนะครับนะครับ เริ่มเลยนะครับ บอกก่อนนะครับคำทำนายแบบนี้มันไม่ใช่คำทำนายแบบเฉพาะบุคคลนะครับ นะมันเป็นคำทำนายภาพรวมนะครับนะ คนลัคนาราศีกันในเมืองไทยเนี่ยนะครับ มีประมาณกี่คนครับหลักคณิตศาสตร์ง่ายๆนะครับ เอาจำนวนประชากรตั้งนะครับประมาณ70ล้านคนนะครับนะ60 70เกือบ70ล้านคนนะครับเอา12ไปหารคือ12ราศีไปหารนะครับนะ มันก็จะได้บุคคลแต่ละราศีนะครับประมาณ5ล้านกว่าคนต่อ1ราศีนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยคำทำนายภาพรวมอย่างเงี้ยมันจะให้ตรงเป๊ะๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะอะไรครับเพราะว่า คนถึงแม้จะมีลัคนาราศีกันเหมือนกันนะครับแต่เกิดคนละปีเกิดคนละเดือนนะครับ ดาวตั้งรับ ในดวงเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับทักษะเกิดก็ไม่เหมือนกันนะครับนะระยะห่างองศาระหว่างดวงดาวกับองศาลัคนาของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะครับ ฤกษ์เกิดก็ไม่เหมือนกันนะครับ วันเกิดก็ไม่เหมือนกันอีกวันเสาร์อาทิตย์วันนี้มันจะมีผลต่อทักษะนะครับนะทั้งทักษะเดิมทักษะจรมันจะให้ตรงมันเป็นไปไม่ได้นะครับนะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับนะไม่ให้เสียเวลานะครับ มาตามดาวก่อนนะครับให้ความสำคัญกับให้เกียรติ <laughs> ดาวประจำตัวของคนราศีกันนะครับก็คือดาวพุธนะครับ ดาวประจำตัวคนราศีกันคือดาวพุธนะครับดาวพุธมาอยู่ในราศีธนูนะครับมันก็ไม่มีตำแหน่งอะไรจริงๆผมก็ไม่ได้สนตำแหน่งนะครับเกษตรอะไรมหาอุดมหาจักรเนี่ยผมก็ไม่ให้สนใจเท่าไหร่ไม่ให้ความสำคัญอะไรเท่าไหร่หรอกครับนะครับ ไม่ต้องไปให้ความสำคัญอะไรมันมากมายแล้วนะครับนะ ดาวได้ตำแหน่งเกษตรตำแหน่งมหาอุดเนี่ยแต่มันไปอยู่ใกล้กับดาวอริมรณะวินาศเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์นะครับเหมือนกับอะไร ถ้าเอาดวงคนจริงๆนะครับ ถึงแม้จะเป็นกษัตริย์อย่างเงี้ยเป็นนายกเงี้ยแต่ถูก รัฐประหารเงี้ยหรือถูกฆ่าถูกนะกษัตริย์สมัยอยุธยาแล้วเนี่ย ดวงได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นมหาอุดมหาจักรเนี่ยแต่ว่า สุดท้ายก็ถูกฆ่าถูกรัฐประหารนะครับนะ ติดคุกติดตารางเงี้ย มันมีประโยชน์เลยครับเนี่ยตำแหน่งมหาอุดมหาจักรเนี่ยครับนะครับลองพิจารณาดีๆนะครับผมมีดวงตัวอย่างนะครับไปเลยร้อยดวงนะครับทั้งบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ มันมีอยู่แล้วครับมีคนมีชื่อเสียงทั้งที่มีชื่อเสียงที่เสียชีวิตไปแล้วและคนที่มีชื่อเสียงนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ครับผมมีดวงตัวอย่างนะครับ ในการมายืนยันนะครับนะว่าการจะมาทำนายดวงเนี่ยจะมาเน้นให้ความสำคัญกับเกษตรมรณะไอ้ตำแหน่งดาวเลยมันก็ไม่ได้นะครับ มันต้องดูดาวอื่นประกอบด้วยนะครับ เริ่มเลยนะครับต่อนะครับต่อนะครับดาวพุธนะครับของคนราศีกันเนี่ยดาวประจำตัวมาอยู่ใน ราศีธนูนะครับราศีธนูเป็นภพเรือนพันธุของคนราศีกันนะครับนะ ก็เป็นช่วงเวลานะครับเดือนมกราคม66เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่คนราศีกันเนี่ย จะมาโฟกัสในเรื่องของตรงนี้นะครับพันธุก็หมายถึงเรื่องบ้านครับ บ้านหรืออาคารนะครับบ้านหรืออาคารสิ่งปลูกสร้างทุกชนิดนะไม่ว่าจะเป็นร้านเช่านะกระต๊อบกระท่อมในไร่ในฟาร์มอะไรรวมหมดนะครับรวมทั้งที่ดินด้วยนะครับนะ รวมทั้ง ยานพาหนะทุกรูปแบบนะครับทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับนะ สิ่งของเครื่องใช้ในบ้านในออฟฟิศในที่ทำงานในไร่ในฟาร์มรวมหมดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องพันธุนี่นะครับก็เป็นเวลาที่ท่านจะต้องมาโฟกัสนะครับมาบริหารจัดการมาทุ่มเทใช้เวลาใช้แรงใช้เวลามาทุ่มเทกับเรื่องพวกนี้นะครับนะครับ พันธุนี่หมายถึงบิดามารดาของท่านด้วยขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะครับนะ พันธุยังหมายถึงบิดามารดาของท่านด้วยครับนะครับ ท่านถึงเวลาบางท่านก็อย่ามาเอาใจใส่ดูแลบิดามารดาของท่านนะครับนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนี้ไปถือเป็นเรื่องดีนะครับนะเรื่องดีนะครับ ดาวพุธตัวนี้อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์แต่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวดีก็จริงนะครับแต่มาจากเจ้าเรือนวินาศครับเจ้าเรือนวินาศอยู่เรือนพันธุ ก็จะหมายถึงว่าเดือนมกราเนี่ยท่านอาจจะต้องพันธุเดือนวินาศหมายถึงความเสื่อมนะครับความเสื่อมความ ชำรุด มันพังมันชำรุดมันหมดอายุการใช้งานของ วัสดุอุปกรณ์คือสิ่งของที่ใช้นะครับของท่านนะครับ เมื่อมันใช้ไม่ได้ท่านก็ต้องซ่อมซ่อมไม่ได้ก็ต้องซื้อใหม่นะครับนะถ้าจะต้องทำกิจกรรมพวกนี้นะครับ หรือเกี่ยวกับบ้านอาคารพวกนี้นะครับหรือที่ดินอาจจะต้องปรับปรุงต้องถมต้องตักต้องขุดต้องอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องเสียเงินเสียเวลานะครับ เรื่องบ้านเรื่องอาคารเนี่ยวินาศก็หมายถึงว่า วัสดุอุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับตัวบ้านนะหลังคาพื้นบ้านผนังบ้าน อะไรเกี่ยวกับบ้านบ้านเนี่ยนะครับนะอาคารอะไรต่างๆทั้งหลายแหล่เนี่ย มันชำรุดนะมันเสื่อมนะท่านก็ต้อง เสียเงินนะครับนะท่านก็ต้องเสียเงินเสียเวลาหรือ แรงกายของท่านเนี่ยไปบริหารจัดการพวกนี้นะครับนะในเดือนมกรานี้นะมกรา66นี้นะครับนะครับและตามต่อไปครับเจ้าเรือนพันธุคือดาวพฤหัส เจ้าเรือนพันธุคือดาวพฤหัสไปอยู่ไหนครับ มาอยู่ในเรือนคู่ครองครับมาเรือนปณิหมายถึงคู่ครองนะ คู่ครอง หุ้นส่วนและคู่สัญญาก็คือเอกสารสัญญาพวกนี้ คนราศีกันบางรายนะครับคนราศีกันบางรายอาจจะมีการทำสัญญาที่ดินหรือสัญญา ซื้อหรือเช่าบ้านอาคารพวกนี้หรือยานพาหนะก็ได้นะครับนะจากคู่สัญญานะครับ และเป็นไงครับก็จะสำเร็จด้วยดีนะครับจะสำเร็จด้วยดีนะครับนะสำเร็จด้วยดีนะครับ สำเร็จอย่างดีเลยละนะอันนี้ถือเป็นเรื่องดีนะครับเรื่องดีนะครับ อ่ะจบไปนะครับ มาดูดาวต่อไปนะครับดาวต่อไปเนี่ย มาเล่นดาวเสาร์นี่เลยครับได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ หรือตำแหน่งเกษตรดาธิบดีอะไรก็มันก็เหมือนกันนะครับนะแต่ผมนิยมเกษตรครับผมจบวิทยาลัยเกษตรนะครับ หมอดูนี่จบวิทยาลัยเกษตรนะครับจบด้านเกษตรนะครับ ผมก็เรียกเกษตรนะครับนะเรียกเกษตรตาธิบดีมันยาวไปนะครับมันยาวไปนะแต่อาจารย์ผมก็เรียกเกษตรนะครับนะอาจารย์ที่สอนผมนะครับ ดาวเสาร์นะครับอยู่ตรงนี้มา2 ปีกว่าแล้วนะครับนะครับร่วมแต่ตรงนี้มันร่วมกับดาวศุกร์ด้วยนะครับ ก็อยู่ดาวศุกร์ตัวนี้ก็อยู่ไปดูราศีมังกรตัวนี้ไปนะครับนะอยู่ราศีมังกรตรงนี้ไปนะครับ จนถึงวันที่25 มกรานะครับนะถึงดาวศุกร์ถึงจะย้ายนะครับแต่ว่า ก่อนจะย้ายเนี่ยตั้งแต่1 มกราถึง25 มกราเนี่ยดาวศุกร์มาร่วมกับดาวเสาร์คู่ศัตรูเนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยส่งผลยังไงครับมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับเหตุการณ์ก็น่าจะออกไปในแนวที่ว่า มันเป็นภพเรือนที่ดีก็จริงนะครับนะดาวศุกร์มาจากภพเรือนที่ดีก็จริง ดาวศุกร์ตัวนี้มาจากเจ้าเรือนกระดุมพระกระดุมพระหมายถึงการเงินครับเงินของท่านจะถูกจ่ายออกไปนะครับจ่ายไปเกี่ยวกับใครครับเกี่ยวกับเรื่องลูกของท่านนะเงินของท่านถูกจ่ายไปเรื่องลูกของท่านครับ เรื่องลูกเรื่องบริวารลูกจ้างลูกน้องของท่านนะหรือลูกจ้างของท่านอะไรพวกนี้นะครับนะครับ ในการที่คล้ายๆกับว่าลูกจ้างหรือลูกของท่านนะมีปัญหานะครับประสบปัญหานะต้องการเงินต้องใช้เงินเนี่ยท่านต้องจ่ายเงินนะครับนะ รวมท่านที่มีสัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงอาจเจ็บป่วยก็ได้นะครับนะสัตว์เลี้ยงอาจเจ็บป่วยต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อวัสดุอะไรซื้อรักษาพยาบาลสัตว์เลี้ยงของท่านก็ได้นะครับท่านที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงทุกประเภทเลยนะครับนะครับ อ๋อสัตว์เลี้ยงอาจเจ็บป่วยอาจจะเกิดอุบัติเหตุรวมทั้งลูกของท่านด้วยลูกจ้างพนักงานด้วยมีเกณฑ์ที่เกิดอุบัติเหตุนะท่านก็ต้องเสียเงินเสียเวลาไปในการเรื่องพวกนี้นะครับนะครับ อ่ะดาวต่อไปเลยนะครับดาวต่อไปเลยนะครับ ดาวราหู กับ ดาวมฤตยูนะครับดาวมฤตยูเนี่ย อยู่ในเรือน มรณะนะครับอยู่ในเรือนมรณะนะครับอยู่ในเรือนมรณะของคนราศีกันนะครับนะราศีกันทายยังไงครับเหตุการณ์ออกมาแนวไหนครับ ผมวิเคราะห์แล้วนะครับนะ อาจจะไม่เหมือนอาจารย์ท่านอื่นนะครับผมก็สไตล์ผมนะผมไม่เหมือนอยู่แล้วนะครับ นะครับ ท่านก็พิสูจน์ดูกันแล้วกันครับว่าตรงไม่ตรงนะครับ คำทำนายบอกไปในแนวที่ว่า เรื่องราวเก่าๆนะครับเรื่องราวเก่าๆปัญหาอุปสรรคอะไรเก่าๆของท่านเนี่ยนะครับ คือถึงเวลาแล้วอ่ะ ปัญหาอุปสรรคหรือความยุ่งยากอะไรนะครับ ที่ท่านเจอมาเนี่ย มันถึงเวลาที่ท่านจะต้องมาชำระสะสางไอ้ปัญหาอุปสรรคไอ้เรื่องเก่าๆพวกนี้ และจะสำเร็จนะครับจะสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีอย่างคาดไม่ถึงนะครับนะ ผมทายอย่างนี้เลยนะเนี่ย ดาวมฤตยูกับ ดาวมฤตยูกับดาวราหูเนี่ยอยู่ภพมรณะเนี่ย ผมทายอย่างนี้เลยครับเดือนมกราเนี่ย ท่านจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะ ชำระจากสะสางนะหรือมาเช็คบิลนะมาเช็คบิลในเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรือความยุ่งยากอะไร ที่มันหมักหมมมานานแล้วนะ จนสำเร็จรุ่ล่วงภายในเดือนมกราเนี่ยนะครับฟันธงเลยครับนะครับพิสูจน์ดูได้เลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับไปไวๆเลย ดูดาวต่อไปนะครับวิจารณ์วิเคราะห์ดาวต่อไปนะครับดาวอังคารครับดาวอังคาร ดาวอังคารอยู่ราศีพฤษภราศีพฤษภในของคนราศีกันเนี่ยเป็นภพเรือนสุภะครับ สุภะหมายถึงบิดามารดาของท่านนะครับนะถ้าผู้หญิงดวงผู้หญิงก็สุภะก็จะหมายถึงมารดาครับถ้าดวงผู้ชายสุภะก็จะหมายถึงบิดานะครับนะครับแต่ทีนี้ทายรวมๆก็คือบิดามารดานะครับรวมทั้งลูกค้าของท่านด้วยรวมทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานเฒ่าแก่ด้วยครับนะ รวมหมดเลยนะครับ นะดาวอังคารตัวนี้เล็งกับดาวเกตนะครับเล็งกับดาวเกตนะครับดาวอังคารตัวนี้เล็งกับดาวเกตดาวเกตอยู่ราศีพิจิก ราศีพิจิกตัวนี้เป็นเจ้าเรือนสัตชะของคนราศีกันนะครับนะ เนี่ย คำทำนายตัวนี้ ดีครับนะผมให้ดีกับ 100% เลยก็ได้นะเอา 90% ดีกว่าครับเพราะว่าลดลงมานิดนึงเพราะว่า ดาวเกตกับดาว ดาวเกตนะดาวเกตอยู่ตรงนี้กับดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวมันเป็นดาวเขาเรียกอะไร ดาวบูอะนะมันไม่ใช่ดาวเรียบร้อยนะครับมันไม่ใช่ดาวบุญนะมันจะเป็นไทยดี 100% เป็นไม่ได้นะครับนะเป็นดาวแบบบูบูหน่อยนะครับ แต่ก็ดีมากนะครับดาวดียังไงครับเอามาเลยนะครับนะ การงานธุรกิจอะไรของท่านนะครับมีคนมาสนับสนุนนะครับท่านที่ทำงานทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือทำงาน ประจำก็แล้วแต่ที่เป็นลูกจ้างพนักงานไม่หน่วยงานเอกชนลูกจ้างหน่วยงานรัฐอะไรก็แต่ครับนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนครับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับมหาชนนะครับ มหาชนจะมา อุดหนุนมาอุดหนุนมาซื้อสินค้าท่านครับมาสนับสนุนท่านมาซื้อสินค้าท่านนะครับนะตรึมครับนะตรึมเลยนะครับนะครับได้เงินเยอะครับนะได้เงินเยอะ และดาวเกตนะครับดาวเกตมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับดาวเกตมาอยู่สัจชะนี่นะครับ การงานของท่านนะครับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับโฆษณาครับนะ ประชาสัมพันธ์โฆษณาเต็มที่เลยครับนะจะมีลูกค้ามาตรึมครับนะตรึมเลยได้เงินเยอะนะแต่ว่าพอได้เงินเยอะใช่ไหมการเงินดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินได้เงินเยอะการเงินก็เอาไปจ่ายที่ ลูกจ้างของท่านสัตว์เลี้ยงของท่านครับนะครับนะหรือเอามารักษา อิมเมจภาพลักษณ์หรือชื่อเสียงเกียรติยศอะไรของท่านนะครับนะครับอันนี้ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะครับ ดาวเกตมาอยู่ตรงนี้นะครับดาวเกตมาอยู่ตรง พิจิกตรงนี้สัจชะตรงนี้นะครับ ท่านก็จะมีการเดินทางเรื่องงานนะครับมีการเดินทางเรื่องงานบ่อยนะมกรานี้นะมีการเดินทางเรื่องงานบ่อยหรือถ้าอยู่กับที่ก็คือมีการพบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะครับเจรจานะพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาและสำเร็จด้วยดีด้วยนะครับนะครับสำเร็จด้วยดีด้วยและสำเร็จแบบแปลกๆด้วยนะเพราะดาวเกตเป็นดาวแปลกๆนะมีแค่พวกไอ้ แปลกๆนะครับนะครับ เรื่องคู่ครองความรักนะครับดาว ราศีกันตรงนี้ใช่ไหมคู่ครองความรักเนี่ย เพศตรงข้ามมาอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวพฤหัสอยู่ดี 100% ครับดีแน่นอนครับดาวพฤหัสเนี่ย12 ปีจะมาอยู่นี่ครั้งหนึ่งนะครับนะคนโสดก็ ถือว่าไอ้ช่วงที่ดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้คนราศีกันตรงนี้ที่ผมรู้จักเนี่ยก็มีคู่กันหลายคนนะครับนะเป็นคู่ดีด้วยเพราะมันดาวพฤหัสนะครับนะดาวพฤหัสนะครับ นะหญิงดาวเนปจูนตรงนี้มันก็เป็น ผมก็เป็นทุกระบบนะครับนะแต่ผมหลีกเลี่ยงที่จะพูดครับนะครับผมก็ชำนาญทุกระบบเนี่ยอย่าว่าแต่เนปจูนเลยครับพลูโตแบ็คคัตเนี่ยผมก็ รู้หมดนะครับนะแต่ผมไม่อยากจะพูดแค่นั้นเองนะครับ เนปจูนก็เป็นเกษตรอยู่ในเรือนตัวเองด้วยนะครับในตำแหน่งที่ดีด้วยดีที่สุดด้วยนะครับแล้วมีดาวพฤหัสมาแจมด้วยอะไรเงี้ยนะ ก็ ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับจนถึงวันที่19 เมษายนนะ19 เมษายน 66 นะครับดาวพฤหัสถึงจะย้ายมาเข้าราศีเมษนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับนะรวมทั้งอีก มกราคมกุมภาเนี่ยที่ยังเหลืออีก2 เดือนนี่ครับนะ ก็มีโอกาสที่คนที่โสดก็มีโอกาสที่จะได้คู่ของที่ดีนะครับนะ สรุปคือ ความรักดีนะครับนะขอจบอีกเพียงเท่านี้นะครับ จบแบบห้วนๆเลยนะครับนะไม่ต้องไป <coughs> อะไรมากมายนะครับ เอาละครับก็ขอจบ คำพยากรณ์เหตุการณ์นะครับ บุคคลที่มีลัคนาอยู่ราศีกันนะครับราศีกันนะครับในเดือนมกราคม 66 เนี่ยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับนะ กว่าผมก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับนะ